มากันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ทางโรงเรียนเทพศิรินทร์ขอนแก่นได้จัดพิธีถวายราชสักการะพระบรมราชินยานุสาวรีย์สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชชนนีค่ะ ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ขอนแก่น นางสาวธนียาในพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะพานพุ่มเงินพุ่มทอง จุดเครื่องทองน้อยสักการะ พร้อมถวายพวงมาลาค่ะ เนื่องด้วยวันที่ เก้า กันยายน เป็นวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชขออภัยค่ะ สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี พระราชมารดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ชมรมนักเรียนเก่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครูอาจารย์ และนักเรียนโรงเรียนเทพศิรินทร์ขอนแก่น จึงได้จัดให้มีพิธีถวายราชสักการะ พระบรมราชินยานุสาวรีย์สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีขึ้นในวันนี้ค่ะ